สวัสดีจ้า มาจ้า มากินข้าวนำแม่ออยจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ออยได้ลาบปลาจ้า ลาบปลายั่วๆจ้า แล้วก็ต้มปลานำจ้าพี่น้อง มาจ้า มาซดร้อนๆนำแม่ออยจ้า อื้อ แซ่บคักพี่น้อง จ้ะ ลาบปลากับปลาอยู่ในสระนี่แหละพี่น้อง อยู่ในสระเอ่อ ข้างบ้าน จ้ะ มีผัก มีผักมาแกล้มนำ บักถั่วพี่น้อง บักถั่วก็กรอบดีหลาย ลาบปลาตะเพียนจ้ะ อันนี้ก็ต้มเอ่อ ต้ม ซี่โครงเขาแหละพี่น้อง แม่ออยเลาะเอาเนื้อเอามาลาบแล้ว ซี่โครงก็เอา เอามาต้มซดเนาะพี่น้อง อืมแซ่บคัก อยู่บ้านแม่ออยก็ฝนตกเด้พี่น้อง ตกเบิดมื้อ
ป้าบักเขียเปาะบ่นี่
นมเปรี้ยว